นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายโพสต์ Facebook หัวข้อครม.อุ๊งอิ๊งไปไม่เป็นจากกรณีที่นักร้องได้ร้องว่าการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 162 เพราะไม่ได้แถลงว่าจะนำรายได้จากไหนมาใช้จ่ายและขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเพิกถอนคณะรัฐมนตรีทั้ง 35 คนออกจากตำแหน่งขณะนี้กำลังเกิดอาการอกสั่นขวัญผวาแต่ยังไม่ตัดสินใจกันว่าจะทำอย่างไรเพราะถ้าปล่อยไปอย่างนี้ก็จะมีความเสี่ยงสูงมากที่คณะรัฐมนตรีทั้งคณะจะถูกศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนออกจากตำแหน่งซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินใช้เวลาประมาณ 60 วันก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญได้แล้ว ดังนั้นจำนวนหนึ่งจึงเห็นว่ารัฐบาลควรขอเปิดรัฐสภาอีกครึ่งหนึ่งเพื่อขอแถลงนโยบายเพิ่มเติมเสียให้ครบถ้วนถูกต้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา 162 แต่บางพวกเห็นว่าเป็นเรื่องเสียหน้าและเห็นว่าการผิดรัฐธรรมนูญเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ร้ายแรงไม่น่าจะถูกถอดถอนแบบนี้ก็ปวดสิครับที่สำคัญคือทั้งในประเทศและต่างประเทศเริ่มไม่มั่นใจว่ารัฐบาลนี้จะไปได้สักกี่วันเพราะเรื่องนี้ใครๆก็รู้ว่าผิดรัฐธรรมนูญชัดเจนปัญหาอยู่ตรงที่ว่าจุดอ่อนทางกฎหมายยังแก้ไม่ตกเพราะถึงวันนี้ยังไม่ปรากฏว่ามีทีมกฎหมายหรือไม่และเรื่องนี้จะว่าอย่างไรทุกอย่างอยู่ในความมืดมนและเสี่ยงอันตรายทั้งสิ้นความสำคัญคือประเทศชาติและประชาชนถูกจับโยนลงในความเสี่ยงและความไม่แน่นอนของอนาคตทางการเมืองในยามที่วิกฤตทั่วด้านกำลังรุมเร้าประเทศไทยอยู่เกิดเป็นคนไทยยามนี้ต้องถือว่าซวยนักหนาและซวยอย่างยิ่งจึงมีผู้เปรียบว่าขณะนี้คนไทยทั้งประเทศเหมือนผู้โดยสารรถบัสที่โชเฟอร์ขับรถไม่เป็นแต่มีคนซื้อใบขับขี่ให้ก็ต้องอกสั่นขวัญผวากันร่ำไป